วี ดี เอ็น ครับ
ทำทำเกี่ยวกับอะไรฮะอันนี้
อ๋อเราเราทำระบบให้กับทางกรมเชื่อมกับของกกตครับ เอาระบบที่จะต้องของผู้สมัครอะปริ้นออกมาครับผม
อ๋อครับ อ๋อผู้สมัครเราก็จะเหมือนทะเบียนราษฎร์ออกมาได้เลย
ใช่ครับใช่ครับเป็นวงจรตรงเข้าไปเลยครับ
มันจะเป็นความลับอยู่ ไอ้ที่พูดไปนี่ก็แค่เป็นเป็นเหมือนข่าวกระจาย แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ย เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นการซื้อเสียงไหมอาจจะเป็นการ ให้เงินไหมหรืออาจจะเป็นการข่มขู่ไหม ใส่บลูทูธคือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจเราไม่รู้นะครับ บลูทูธเนี่ยมันอยู่ยิ่งยิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยให้เขาตรวจให้ดีแล้วก็พวก เนี่ย คนหรือเปล่า เดี๋ยวอาจจะเหน็บอะไรเข้าไปเราไม่รู้อะเหมือนเหมือน การข่าวหรอครับการข่าวเราเก็บไว้หมดแล้วครับเรามีทั้งสันติบาลเรามีทั้งกลุ่มตำรวจพื้นที่ที่เป็นสายสืบนะครับเพราะนักการเมืองกลุ่มการเมืองไม่ว่าจังหวัดใดนะครับเราก็เป็นกลุ่มเฝ้าระวังอยู่แล้วครับ
ครับเบื้องต้นท่านจะไปติดตามเกี่ยวกับการดำเนินคดีสวศรีสะเกษด้วยไหมครับ
ตอนนี้เรารอรับเหตุเรารอรับ รายงานเหตุนะครับทุกอย่างจะต้องผ่านกกตก่อนนะครับกกตจะเป็นผู้พิจารณาว่าการกระทำลักษณะอย่างนี้เป็นความผิดหรือไม่นะครับถ้าเป็นความผิด ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเรามีกลุ่ม พนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับในทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับเราตั้งไว้แล้ว แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้ากระทำความผิด มันมีพรบประกอบนะครับเราสามารถดำเนินคดีได้ทันทีครับ
ท่านจะไปติดตามด้วยตัวเองไหมครับภาคอีสาน
ภาคอีสานเดี๋ยวผมจะไปที่โคราชครับไปที่นครราชสีมาที่เดอะมอลล์นะครับก็เป็น จุดเลือกตั้งอีกจุดหนึ่งซึ่งมีจำนวนคนที่ได้รับการเลือก จำนวนมากต้องขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการ นะครับการกกตจังหวัด นครราชสีมานะครับซึ่งจัดการ เลือกสวได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยเพราะว่าผมไปดูหลายที่นะครับมีการ มีประกาศคำเตือนเกี่ยวกับการใช้บลูทูธการใช้สมาร์ทวอทช์ซึ่งสามารถจะส่งสัญญาณได้นะครับแล้วก็ iPad แล้วก็มือถือซึ่งถือเป็นไม่ว่าจะเป็น Android iPhone นะครับก็เข้าไปไม่ได้ซึ่งมีเคสตัวอย่างแล้วนะครับที่นนทบุรีแล้วก็ถูกดำเนินคดีนะครับแล้วก็จำคุกด้วยนะครับแล้วก็ปรับอีก สองพันห้าร้อย บาทแต่ว่าโทษจำนั้นรอนะครับแค่พกบลูทูธเข้าไปนะครับที่หูนะครับอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับแต่มันเป็นกฎกติกาและเป็นข้อห้ามตามพรบอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นครับการเลือกเลือกสววันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมไปมาที่กรุงเทพมหานครที่ ตึกเซ็นทราของอาคารวายุภักษ์นะครับก็มี การเลือกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นายด้วยกัน หกร้อย ท่านก็ขณะนี้ก็ยังเลือกรอบสองอยู่แต่ที่นี่ก็จะน้อยกว่าเยอะนะครับก็ช่วงนี้ก็จะเหลือประมาณสักเสร็จสิ้นก็น่าจะเหลือ สี่สิบ ท่านด้วยกันที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบประเทศนะครับซึ่งจะเลือกกันที่เมืองทองธานีนะครับก็คงเป็นหน้าที่ผมต่อไปครับที่ผมต้องไปดูนะครับ
ท่าน คณะกรรมการ
จังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ประจำสถานที่เลือกนะครับ
เอ่อถามว่าจังหวัดไหนเป็นพิเศษไหม
และ ผู้ได้รับเลือกข้างต้น
จังหวัดใดที่ มีส่วนเกี่ยวข้อง
ตอนนี้นะครับ
นะครับ
ก็ขอให้ท่าน
เอ่อหรือมีข่าวนะครับเราก็
ย้ายมาอยู่ในสาย
ให้
ตัวเองนะครับ
ฝ่ายสืบสวนนะครับลงไป
เจ้าหน้าที่
เฝ้าฟังเฝ้าระวังนะครับ
ประจำจอนะครับเปิดเปิดแผนผังเลยครับ
เพราะว่าเรา เราไม่อยากให้ เหตุการณ์ใดๆนะครับที่เกิดขึ้นและไม่เกิดความไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่การรักษาความปลอดภัยนะครับและการรักษา สถานที่ และที่สำคัญกว่านั้นคือหากมีเหตุนะครับก็จะดำเนินการเกี่ยวกับการดำเนินคดีก็คือเป็นข้อสุดท้ายของเราครับ